ป๊าด เดี๋ยวได้พี่หน่อยเรื่อง ประมาณกลางขึ้นก่อน ศูนย์บ่คือหนึ่งศูนย์บ่คือหนึ่งศูนย์บ่คือหนึ่ง ว่าสี่อัน บ่แต่มันคือมันขึ้นหละเนี่ยมันยากหลายมันบ้านแล้วบ้านทัวบ้านเรียบร้อย ไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ ไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ ป้าติโต สร้างมากา ลินกาหัวน้องฉันเถอะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับสวัสดี พี่น้องป้องป่ายสุขุมคนน้ำที ที่เขามารับชมไลฟ์สด ที่ผมโพสต์เมื่อคืนนี่ล่ะว่าตามหัวข้อเลย บอกที่เดียว จะเป็นนายสักสักขอจะเป็นนายมันเปิด กับซุ่มจังสี ซุ่มผีผมไม่หลุม ผีไม่มีหลุมที่แท้จริงเลยพี่น้อง คือเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อคืนนี้ไปแสดงอยู่ที่ไปทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ โตเกียวลำซิ่ง พี่น้องแชร์ออกไปกันเด้อแชร์ออกไปก่อนว่า เอฟ ซี เขาจะมาฟังน้องกันเธอเดียว จะได้ฟังทีเดียวไม่ใช่เลยหรอก จะได้ฟังที่เดียวเว้าที่เดียว หมู่บ้านนี้ไปแสดงอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับ ห้าพัน ห้าพันเจ็ดร้อยท่านแชร์ก่อนขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนพี่น้อง เพราะว่าจะได้บอกม้วนเดียวเขามาแล้วก็ถามกันหลายรอบ ผมสิบอกที่เดียวจะได้ศูนย์ที่เดียวจะได้โม <coughs> จะได้โมโหที่เดียว อืม ไม่ใช่หรอก ตัวใครก็โมโหบ่ โมโหโมโหมากแหละ แต่ก็ สงสารเด็กๆโตเกียวด้วยไม่ใช่หรอก สงสารเด็กๆค่ายโตเกียวสงสาร อีซุ่มรู้เรื่องอย่างนั้นซุ่มตั้งใจเขียนคิ้วแต่งหน้าแต่งตัว อันต้องมา อะไรยังไงแบบนี้โอ้ยหนอ เกิดมากกว่าเคยพอเชื่อหรอวะ พ่อเธอเรียกเลยละ เกิดมาก็ไม่เคยพ่อสักที <coughs> เป็นเป็นครั้งแรกที่เจอแบบนี้ ซี่แกมกับแบกสังขารมาตัน ขอนแก่นผุนใครไปได้กับมา แล้วคุณมาทำอย่างเสียมันถูกต้องบอมาฟังจะบ่อยฟังเด้อบ่อยเด้อ แปดพันท่านแชร์ออกไปก่อนพี่น้องแชร์ออกไปเลย แชร์ออกไปเลยจะได้รู้ว่าคนประเภทนี้มัน ต้องเจอของจริงเท่านั้น ต้องเจอของจริงต้อง แล้วก็เป็นต้องระวังอ่ะเออต้องระวังอ่ะ เพราะว่า สันดานไม่ดีบันไดสันดานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ข่อยก็สงสารลูกๆตัวเกี่ยวมิวสิกข่อยอยู่ สงสารเขาตัวของ เออ สงสารเขาตัวตัวเองอ่ะ <coughs> เป็นบอสที่เห็นเห็นอกเห็นใจลูกไก่มากๆคือลูกไก่เราอ่ะ ตั้งใจทำงานตั้งใจซ้อม ทุกอย่างเวลาไปออกงานเต็มที่ทุกงาน ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนภาษาไหนพื้นที่หนาวร้อนแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องเต็มที่ เมื่อยไปไหนก็ต้องเต็มที่ <coughs> บ่แค่ว่าฮีบ่แค่ว่าคาน ใช่ไหมล่ะเราไม่เคยว่าเราค้านเราขี้เกียจอะไรดีเวลาเราทำงานนะเราเต็มที่ทุกที่ เดี๋ยวผมแชร์ไปที่เพจโตเกียวก่อน พูดม้วนเดียวจบเลยเรื่องเมื่อคืนนี้ <coughs> มา คือเมื่อวานนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามอ่ะ ตอนไปทำการแสดงก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าปกติแล้วเวลาพวกผมไปแสดงเนี่ยคือพวกผมก็ โอเคได้ได้รับการว่าจ้างไปทำไปแสดงปกติเนาะ เวลาแสดงเนี่ยครับก็จะมีการหนึ่งเจ้าภาพการเวลาเวลาจ้างจ้างตัวเขาบอกว่าก่อนว่ามันมีสองแบบ มันมีสองแบบระหว่างโตเกียวคอนเสิร์ต แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสาธิตให้เบิ่งเด้อ แล้วไปสาธิตเบื้องต้นมันเป็นแต่แต่อย่างมันจะงง เอาระหว่างระหว่างสองอย่างนี้นะอันอันนี้เป็นโตเกียวคอนเสิร์ต อันนี้เป็นโตเกียวลำซิ่ง เนี่ยผมผมมี ถ้าเกิดเรื่องธุรกิจบันเทิงมันมันมีสองอย่างนี้คือโตเกียวคอนเสิร์ตเป็นกาแฟกาแฟ โตเกียว ลำซิ่งเป็นตัวนี้อ่ะนี่เดี๋ยวเบิ้งไปเดี๋ยวเบิ้งสีเดี๋ยวมันจะต่างกันสีสีแหล่ๆกับสีอันนี่ อันนี้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตไม่เคยมีปัญหานะ ไปคอนเสิร์ต <coughs> คอนเสิร์ต เวลาก่อนขึ้นไปที่นี่ไม่มีปัญหาเพราะเราเล่นสองชั่วโมง แต่ว่าลำซิ่ง ลำซิ่งนี่สิเล่นสามทุ่มฮอดตีสองตีสามเล่นเง่าแดนเซอร์เยอะเต็มเวทียี่สิบกว่าคน ผม <coughs> ผมมีผมดูแลสองวงคือ วงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเล่นสองชั่วโมง ลำซิ่งห้าชั่วโมงมีสองแบบนี้ตอนนี้ผมรับงานแบบนี้อ่าตอนนี้ผมรับงานสองแบบ แล้วงานตัวนี้ ก็เยอะงานนี้กำลังไต่ตามขึ้นมาตอนนี้งานคอนเสิร์ตคือคอนเสิร์ตแปลว่าอะไรคอนเสิร์ตคือไปตะคนไหม เออคอนเสิร์ตนี่คือเพิ่นจ้างไปตะคนแล้วก็เพิ่นก็สิมีวิธีให้เบิร์แล้วเพิ่นก็สิบึ้มบึ้มขึ้น คอนเสิร์ตคือ ไปแต่คนไปแต่ แดนเซอร์ไปแต่นักดนตรีแล้วก็ไปแสดงปึ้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 งสองชั่วโมงกลับบ้าน นี่คือคอนเสิร์ต อันนี้ลำซิ่ง ลำซิ่งนี่มีการมีเวที มีเครื่องเสียงมีจอ แอล อี ดี มีระบบบุ้มบั้มแบบมันมาลำใหญ่อันนี้คือ วงสองที่ผมทำออกมา อันนี้นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้ก็นำทีมนำทีมบอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นรวมโปรเจกต์หนึ่งน้องซีแกมน้องลีโอน้องนั่นนี่นู่นอันนี้จะเป็นครูจุนนี่กับน้ำอูนเป็นหมอลำซิ่งแล้วก็เป็นน้องยูริ แอนนี่เบิร์นสกายที่อยู่ตัวเนี้ยเออมันมันมีสองวงตัวเนี้ยแล้วเรารับงานบางวันก็รับงานเดียวบางวันก็รับงานคู่แต่แต่เพิ่นที่เลือกเจ้าภาพเพิ่นเลือกลังหมองเพิ่นบ่ซีเรียสเพิ่นเอาแต่ลำซิ่งลังหมองเพิ่นเอาแต่คอนเสิร์ตขันกรุงเทพ ภาคกลางขันจ้างสบายเพิ่นเอาแต่คอนเสิร์ตเพิ่นเอาแค่นี้ราคาย่อมเยาขันราคาเต็มกับราคานี่เออ โอเคคอนเสิร์ตไม่มีปัญหา มาเนี่ยมา <coughs> ลำซิ่ง ลำซิ่งเมื่อคืนนี้บอกงานที่สารคาม ก็ต้องงานอะไรปกติไปแสดงมาทุกที่คนเต็มทุกที่ คนมวนทุกหม่องแม่นคนหน่อยคนหลายกับมวนลำหมอลำกับบึมบึมบึมคู่จุนนี่พยายามไปแล้ว ทุกคนสนุกสนานหมด <coughs> เมื่อคืนนี้ปรากฏว่า เพิ่นจ้างไปมันมันเป็นงานมันเป็นงานเอ่อปิดวิกสังกะสีเก็บสังกะสีอืม ก็ปกติทั่วไปไม่มีอะไร ก็เครื่องปั่นไฟมีปัญหาช่วงต้นๆอันนี้ต้องบอกกับเครื่องปั่นไฟเหมือนมันมันมันสตาร์ทไม่ติดก็เลยมีการแก้ไขปัญหากันไปก็จบไปเออ วันนี้พอแสดงไปแล้วแสดงว่าสามทุ่มเหลียดนิดๆเออไปลองเพลงเรียกคนอย่างเขาแสดงปึ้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 งไป แสดงเสร็จปั๊บ แสดงไปอีกไปอีกไปอีก ข้าวหนึ่งบอกเป็นผู้จัดการใครก็ว่าผู้จัดการโบทใครบ้าน บอส ผู้จ้างเฮา เสียไปใส่ผู้หนีมาสั่น เฮ้ยมันแม่นบ่ล่ะ ผู้จ้างเฮาเนี่ยเสียไปใส่เขามีสัญญาอยู่บัตรประชาชนเขาก็มีเออบัตรมันก็มีเบอร์ทุกคนแม่นตีรูปภาพมันก็มีเบอร์มันตีหนีไปใส่มันหนีดอก มันเป็นคนบ้าปีแม่นตีมันเป็นคนบ้านบ้าปีอันนี้แม่นตีผู้จัดนี่ แล้วเคยจ้างเขาเพราะเคยจ้างหลายรอบแล้ว เคยจ้างหลายรอบแล้ว มองเขาที่ศูนย์นี่ เคยจ้างหลายรอบแล้ว เออ เคยจ้างหลายรอบแล้ว จ้าง ไปรอบหนึ่งรอบสองก็จ้างไปฮอดเสี่ยวผู้ข่อยไปลงกับผู้เกียรติเออแต่ผู้ข่อยมีการมัดจำมีการมัดจำทุกครั้งเวลาจ้าง มัดจำทำสัญญาขนาดมีสัญญาเลยนี่ ขนาดมีสัญญา แสดงไปถึงประมาณห้าทุ่ม สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มห้าทุ่มกว่า อันน้องเบนซ์ที่เป็นตากล้องของพี่พี่พี่แรงก็ถ่ายรูปลงกลุ่มมาปึ้ง เอ้า ผู้จัดหาไปใส่ตู้ขายตั๋วไหม ตู้ขายตั๋วไปพี่น้อง นึกอยากอยากเปิดด้วยเบิ่งได้ปะ ตอนห้าทุ่ม ตู้ขายตั๋วปกติตู้ขายตั๋วมันจะมีคนนั่งอยู่ในตู้ ตลกมากอันนี้คือตลกจริงๆ ปกติอีช่องเนี้ยอีช่องเนี้ยมันจะมีคนนั่งอยู่ในตู้ หายไปเลยเมีย หายไปเลยเมียอะไรนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จอมอะไรนี่ ช่างช่างมันเดี๋ยวสนใจ ดู ปกติตู้มันจะเวลาเขามันจะมีคนขายบัตรตัวนี้ใช่ไหมมันจะมีคนขายบัตรในตู้นี้ใช่ไหม ห้าทุ่ม หายไปเลยเมีย มีแต่เก้าอี้เมีย คือมีแต่เก้าอี้ ห้าทุ่มมีแต่เก้าอี้กับรอยกับร่องรอยแบบว่า ถุงเขาถุงมันลูกชิ้นปิ้งไงไม่รู้อะไรอย่างนั้น ฉันตลกมาก ฉันฉันไม่ได้ตกใหญ่แต่ว่าทีมงานฉันตกใจเพราะฉันคือคือสำหรับผมอะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่า ถ้าเรื่องเงินทองนี่ผม ยังไงผมก็แฟร์อยู่แล้วผมจ่ายอยู่แล้วถ้าถ้า คนคนจัดงานหนี หนีเมีย หนีไปเลยเมีย ป้า ดเธอว่า มึงคือกล้าเฮ้ยกูว่ากูเป็นผู้ใด หรือบ่แม่นกูมึงกับคนจะเฮ็ดบออะไรเงี้ย เขาก็ฮึบฮึบฮึบสุดแล้วแต่ว่าเขาความว่า ความว่าข่อยข่อยก็ได้ว่า ข่อยบ่อยากกัน ก็ตัวกับต้าให้ลูกน้องหรือว่าทีมงานเขาเสียกำลังใจในการทำงาน เล่นปกติไปก่อนกะสร้างมันบ่ใจเขาก็เล่นกูจ่ายเดี๋ยวค้ามือค่าจ่ายฉันจ่ายเอง อืม <coughs> อยากหัวแห้งไปหน่อยอยากหัวแห้งอยู่ดี ขอยมาป้าดิโท ร่องของบ่งูจักตัวไหนไปแล้ว งูจักกับพลังตัวเกี่ยวนี่สิไหนไปแล้ว เอาแอบขึ้นเย็น เพราะว่าปากที่โท
และอันนี้มาด้วยนะคะติดกระเป๋า
ตู้แหมนี่แม่ตู้ขายบัตรแหม หนีไปเลย แล้วฉันก็มีรูปคุณอยู่ด้วย ฉันมีรูปหน้าตาหลักฐานเกี่ยวกับคุณหมดทุกอย่าง คราวหนึ่ง ตำรวจมาสั่งเลิกวันนี้ ตำรวจติดต่อผู้จัดงานกับว่าได้ติดตำรวจติดต่อประสานงานไปว่าตำรวจกับว่าไม่เห็นผู้จัดนั่นเลิกตำรวจมา เอ้า แล้วคนมาเบิ่งอยู่หน้างานเด็กว่าขายตัวให้เขาพันกว่าคนเต็มอยู่นั่งเต็มตัวคนขายตัวพี่พี่เนี่ย คนเต็มไปหมด เนี่ย ปกติตู้มันก็มีคนนั่งการขายบัตรนะจะมีมันจะมีคนนั่งในตู้แล้วก็จะมีขายบัตร ขายบัตรใช่ไหม เฮ้ย แล้วคนดูคุณได้วิธีแต่ทำไงอ่ะตำรวจสั่งเลิก ต้องเล่นต้องเลิกภายใน ห้าทีสิบนาที ก็เลยว่า อันเอาสีด้วยครับคนทุกตำรวจผมกับบ้านเนี่ยเงินด้วยกัน ผมกับงงกันผู้จัดหายไปใส่ ให้ผมเล่นแค่ยี่สิบนาทีเดี๋ยวบอเพิ่นกับว่าเอาโอเคเอาเข้าใจยี่สิบนาที ก็ว่า ซี เอฟ แอร์ เล่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่า เอฟ ซี เขาคือผม คือตามจริงอ่ะผมไม่ได้ขึ้นนะซ้ำข่าวใส่ส่งเขา